ตำรวจและท่องเที่ยวเราวันนี้ถึงวัดหาดแตงโมแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอกับนี่ค่ะ ประธานชมรมคนรักยอดรักนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำได้เลยนะคะ ครบรอบ สิบหก ปี
ครับ
แห่งการจากไปของยอดรักสลักใจ
ครับ
นะคะ ปีนี้จัดที่วัดหาดแตงโม จัดมากี่ปีแล้วคะ
จัดมาสิบหกปีแล้วฮะปีเข้าปีนี้ปีที่สิบหกนะฮะงานรำลึกยอดรักสลักใจนะครับก็เป็นอ่าได้ความอนุเคราะห์จากเจ้าวาดวัดหาดแตงโม และก็ชาวชมรมยอดรักของเรา แล้วก็ครอบครัวยอดรัก
ค่ะ
นะฮะที่ให้โอกาสกับชมรมได้จัดเป็นปีที่สิบหกนะครับ
ค่ะ
ก็จะจัดแบบนี้ไปไปตลอด แล้วก็เห็นแฟนเพลงเยอะกันทุกปี แล้วแน่นกันทุกปีเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีใจฮะมีใจอยากจะจัดอีกนะฮะ
เห็นว่ามีการประกวดร้องเพลงด้วย
เอาวันนี้วันนี้วันที่แปดครับก็ประกวดร้องเพลงอ่าอ่าศิลปินที่มาประกวดร้องเพลงเยอะมาก
ค่ะ ค่ะเริ่มลงสมัครกันแล้วเนาะ
เยอะมากฮะ ครับผมครับผม
แล้วก็ประ
อ่า
เอ่อ ปีนี้จัดสองวัน
สองวันครับ
วันที่แปดและวันที่เก้านะคะ
ครับผม
จะจัดทุกๆปี
ครับผม
ค่ะ รางวัลของการประกวดร้องเพลงมีถ้วยรางวัล
มีถ้วยรางวัลและมีเงินรางวัลครับ
นะ ถ้วยรางวัลเกียรติยศเนาะ
อ่ามีชนะเลิศและก็รองชนะเลิศหนึ่งสอง
ค่ะ
และยังมีแชมป์พวงมาลัย
ค่ะอู้
ปีนี้เรามีแชมป์พวงมาลัยอีกด้วยทั้งชายและหญิงเลย
ขวัญใจเลยนะ
ขวัญใจพวงมาลัยครับผม
ถือว่าเป็นขวัญใจค่ะใครที่อยู่ เอ่อ ใกล้ๆกับวัดหาดแตงโมนะคะ มา มายังทานอยู่นะคะ
อ่าทันครับ
จัดสองวัน แปดและเก้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณท่านประธาน เอ่อ พี่ทิ้งนะคะ ยอดนิรันดร์ตันหยงทองด้วยนะคะ ประธานชมรมคนรักยอดรักค่ะ ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวเต้ยศรีสุดาค่ะ